สวัสดีนะคะนักเรียนเดี๋ยวคลิปนี้ครูแหม่มจะพาตะลุยข้อสอบเข้ามหาลัยนะคะบทแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่อันนี้เป็นคลิปวิดีโอต่อเนื่องนะคะซึ่งตัวนี้ น่าจะเป็น ep4 แล้วนะคะ ep4 แล้วถ้ายังไงก็ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยเนาะ อันนี้เป็นการรวบรวมข้อสอบเข้ามหาลัยปีเก่าๆนะคะอ่ะข้อนี้เขาบอกว่า แท่งไม้มวลมวลก็คือตัว m อันนี้ครูแหม่มให้เป็น m1 5 กิโลกรัม 3 กิโลกรัมครูแหม่มให้เป็น m2 และ 2 กิโลกรัมให้เป็น m3 พื้นเกลี้ยงถ้าเจอศัพท์คำนี้ก็คือ ไม่คิด แรงเสียดทาน คืออาจจะมีแต่ว่าน้อยมากก็เลยไม่คิด เขาผลักด้วยแรง 10 นิวตันจงหาขนาดของแรงที่มวล 2 กิโลกรัมกระทำต่อ 3 กิโลกรัม ตามกฎข้อ 3 ของนิวตันกล่าวว่า แรง กิริยา เท่ากับแรง ปฏิกิริยา คือ นั่นหมายความว่า แรงที่ 2 กิโลกรัมผลัก 3 กิโลกรัมสมมติผมขยายรูปนิดนึง2 กิโลกรัมผลัก 3 กิโลกรัม สมมตินี่คือ แรงที่ 2 ผลัก 3 ครูแหม่มให้เป็น F2 ส่วนแรงที่ 3 ผลัก 2 ตรงนี้ ครูแหม่มให้เป็น F1 นั่นหมายความว่า F1 กับ F2 ต้องมีขนาด เท่ากัน แต่ทิศทางตรงข้าม โอเคเนาะ ทีนี้ ก่อนอื่นลูกจะต้องหาความเร่งก่อน ผมจะเริ่มต้นด้วยการหาความเร่งก่อน ซิกมา F เท่ากับ ma ลูกลองจินตนาการว่าถ้าลูกผลักตรงนี้เอามือผลักเป็นแรง 10 นิวตันตรงนี้ วัตถุจะเคลื่อนที่กี่ก้อนลูก แน่นอนว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ทั้งหมดนี่เลย ถูกไหมเพราะเราผลัก นั้นเคลื่อนที่3ก้อน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่3ก้อน เราก็จะได้ว่าแรงที่กระทำ ทำให้มวลทั้ง3ก้อนเคลื่อนที่ เราก็มาแทนค่า F ด้วย 10 นิวตัน มวล ที่จริงตามหลักการเขียนเนี่ยเขาต้องเขียนหน่วยด้วยนะลูกนะ แต่เพื่อให้ง่ายต่อการคิดเลข ครูแหม่มไม่เขียนหน่วยแล้วกัน 10 มวลก็จะมี 5 บวก 3 บวก 2 คูณ a ซึ่งตรงนี้ได้ 10 ดังนั้นลูกจะได้ความเร่งออกมาเป็น 1 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง พอได้ความเร่งออกมาแล้ว เราก็ไปหาแรงระหว่าง 2 ผลัก 3 เดี๋ยวคุณจะหาแรงที่ 3 ผลัก 2 นะ คุณจะหา F1 ก่อน หาแรงที่ 3 ผลัก 2 พูดง่ายๆก็คือหาแรง F1 นั่นเอง เราก็ซิกมา F เท่ากับ ma มันเหมือนเราผลักตรงเนี้ย 3 ผลัก 2 ก้อนที่ถูกผลักคือก้อน M3 แรงที่ผลักคือ F1 แล้วมวล M3 เคลื่อนที่ไปทางขวา ดังนั้นตรงนี้แรงที่ผลักคือ F1 ซึ่งยังไม่ทราบ มวลที่เราสนใจถูกผลักคือ 2 กิโลกรัม ความเร่งก็คือ 1 ดังนั้น F1 ก็เลยเป็น 2 นิวตัน อันนี้คือเราคิดที่ 3 ผลัก 2 ต่อไปเราไปหาแรงที่ 2 กิโลกรัม ผลัก 3 กิโลกรัม นั่นก็คือหา F2 นั่นเอง เราก็ซิกมา F เท่ากับ ma รูปมันจะประมาณนี้ลูก 3 กิโลกรัม 5 กิโลกรัม แรงผลักตรงนี้คือ F ระบบเคลื่อนที่ไปทางขวา แรงที่ต้านไว้ตรงนี้คือ F2 ฉะนั้นซิกมา F ก็คือมันไปทางขวา เราเอา F ตั้งลบด้วย F2 เท่ากับมวลที่เราสนใจตอนนี้มี 2 ก้อน ก็คือ M1 กับ M2 บวกกันคูณกับ A ดังนั้นเราก็ลองแทน F ลงไปเป็น 10 F2 ไม่ทราบ M ตัวที่ 1 คือ 5 M ตัวที่ 2 คือ 3 A A ทราบและ A เป็น 1 จากนั้นครูแหม่มจะย้าย F2 ไปด้านขวาลูก แล้วย้ายผลคูณตัวนี้มาด้านซ้าย จึงทำให้ ได้ 10 ลบกับ 8 เท่ากับ F2 นั่นหมายความว่า F2 จะมีขนาดเท่ากับ 2 นิวตัน เท่ากันไหมลูก เท่ากันนะ ดังนั้นลูกจะคิดตำแหน่งไหนก็ได้ เพราะขนาดมันเท่ากัน แต่ทิศทางมันจะตรงข้ามกันแค่นั้นเอง โอเค ดังนั้นเขาถามแรงที่ 2 ผลัก 3 ก็เลยตอบ 2 นิวตันข้อนี้ โอเคนะ น่าจะพอเข้าใจ อ่ะ ลองไปดูข้อนี้ทีนี้ มวล 1 กิโลกรัม แล้วก็ 2 กิโลกรัม ผูกกันด้วยเชือก ผ่านรอก อ่ะ ทีนี้แรงที่เกิดกับตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรา ควรขยายตรงนี้นิดนึง แรงตัวแรกเลย ก็คือ mg mg น้ำหนักดึงลง นี่คือ mg จากนั้นเราแตกเวกเตอร์ไป2ทางหรอก เพราะว่าวัตถุเวลามันเคลื่อนที่ มันจะเคลื่อนที่ขนาน แล้วก็ตั้งฉากกับพื้นเอียง ได้ประมาณนี้ ทีนี้ ถ้าเราสนใจมุม รูปนี้อาจจะดูยากนิดนึง เดี๋ยวคุณจะวาดรูป ขึ้นมาใหม่ รูปพื้นเอียงขึ้นมาใหม่ดีกว่า ทีนี้มี ขอกลับด้านมานิดนึง ทีนี้สมมติว่ามี มวลอันนึงอยู่แบบนี้ จากนั้นน้ำหนักดึงลง mg แล้วก็แตกเวกเตอร์มาสองทาง ทีนี้ ตรงนี้คือ mg ตรงนี้คือเซตา ตรงนี้คือมุมฉาก เวกเตอร์นี้ก็ตั้งฉาก แล้วมุมสองมุมนี้ก็คือมุมตรงข้ามกัน ขนาดต้องเท่ากัน มุมฉากก็มีเหมือนกัน แน่นอนว่าอีก แหลมๆตรงนี้ กับตรงนี้ก็ต้องเป็นไงกันนั่นเอง เท่ากันถูกไหมลูกฉะนั้นตรงนี้คือเซตา แล้วทีนี้ฝั่งเนี้ยมันติดกับมุม มันคือชิด ฝั่งนี้มันอยู่ตรงข้ามกับมุม เพราะว่ามุมอยู่นี่ ตรงนี้ก็เลยเป็นข้าม หรือเด็กๆจะจำไปเลยก็ได้ลูก ถ้าแตกเวกเตอร์ขนานพื้นเอียงแล้วเซตาคือมุมที่กระทำกับ ข้างล่างตรงเนี้ย ฝั่งนี้จะต้องเป็น mg sin เซตา แล้วฝั่งนี้จะต้องเป็น mg cos เซตานั่นเอง โอเคนะ น่าจะพอเข้าใจหลักการดูเนาะ ตัวนี้แตกไปแล้วหายไปทีนี้ โอเค ย้อนกลับมาที่โจทย์ของเรา อ้าว แตกลงมาด้านนี้คือ mg sin เซตา แตกมาด้านนี้คือ mg cos เซตา จากนั้นตรงนี้ก็คือ mg ทีนี้ อีตัว mg เนี่ยเราแตกไปแล้วลูก ฉะนั้นตรงนี้หายไป แรงตึงเชือกต้องมีทิศออกจากจุดที่สนใจเสมอ ฉะนั้นแรงตึงเชือกจะขึ้นไปแบบนี้ แรงตึงเชือก แรงตึงเชือกที่เกิดกับก้อนนี้ก็มี ทิศออกจากวัตถุที่สนใจ นั้นแรงตึงเชือกตัวนี้ก็จะขึ้นเหมือนกัน แล้วมันเป็นเชือกเส้นเดียวกันดังนั้นแรงตึงเชือกทั้งสองฝั่งจะต้องเท่ากันด้วยนั่นเอง ทีนี้ m2 เนี่ยก็มีน้ำหนักดึงลงเหมือนกัน ก็คือ m2 g พื้นเอียง ที่มีความฝืดมีความฝืดด้วย m1 คือ1กิโลกรัม1กิโลกรัม m1 m2 จุด4กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ v คงตัว แสดงว่า ความเร็วไม่เปลี่ยน แล้วเราจะตีความว่าเดลต้า v เป็น0แล้ว a เท่ากับเดลต้า v ส่วน เดลต้า t ก็คือความเร็วที่เปลี่ยนไปส่วนด้วยเวลา เราเรียกว่าความเร่ง ดังนั้นความเร่งก็ต้องเป็น0ด้วยนั่นเอง แล้วกฎข้อ2ของนิวตันซิกมา F เท่ากับ ma ถ้า a เป็น0 F ก็ต้องเป็น0ด้วย เนี่ย จากกฎข้อที่2ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกฎข้อที่1แทน เพราะว่าซิกมา F เท่ากับ0ทีนี้ เขาถามว่า ค่าสัมประสิทธิ์เสียดทาน จน แรงเสียดทานมี2ชนิดลูก แรงเสียดทานจลน์กับแรงเสียดทานสถิต แรงเสียดทาน จลน์เกิดเมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่ ส่วนแรงเสียดทานสถิตเกิดเมื่อวัตถุ หยุดนิ่ง แต่ว่าต้องมีแรงกระทำนะ มันถึงเกิดแรงเสียดทานได้ ถ้าไม่มีแรงกระทำก็ไม่มีแรงเสียดทาน โอเค ทีนี้ ฝั่งนี้จริงๆเราตีความว่าไม่สัมผัสพื้นนะ หรือสัมผัส แต่ส่วนใหญ่โจทย์แบบนี้ถือว่าฝั่งที่มันห้อยลงตรงนี้ไม่สัมผัสพื้นหรอก เนี่ยจงหาค่าสมดุลของพื้นเอียงเห็นไหม เฉพาะพื้นเอียงแสดงว่าตรงนี้ไม่คิดแรงเสียดทาน โอเค ที่ต้องมาเช็คก่อน ว่า m2g มันได้เท่าไหร่ m2 ก็คือ4ส่วน10 g เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเราใช้10ฉะนั้นตัวนี้เป็น4นิวตัน ต่อมามวลฝั่งนี้เป็น1ค่า g เป็น10ไซน์37ได้3ส่วน5ชั้น5ตัดเหลือ2เป็น6นิวตัน แสดงว่าแรงลงฝั่งนี้6นิวตัน แรงลงฝั่งนี้แค่4นิวตัน นั่นหมายความว่า m2 มันจะเคลื่อนที่ขึ้นลง แล้วก็ m1 มันจะเคลื่อนที่ลง ประมาณนี้ ดังนั้นพอเรารู้ว่าทิศการเคลื่อนที่ของมันละเราก็ไปดูแรงเสียดทานทีนี้ แรงเสียดทาน มวล m ใหญ่มันเคลื่อนที่ลง มวล1กิโลกรัมเนี่ยมันเคลื่อนที่ลงงั้นแรงเสียดทานต้องมีทิศอะไรลูก ทิศขึ้นถูกไหม แรงเสียดทานมีทิศขึ้น ทีนี้แรง N คือแรงที่ตั้งฉากกับพื้น แรง N มันจะได้ตัวนี้ แรง N ดังนั้นถ้าดูจากรูปนี้พื้นเอียงตัวนี้นะลูกนะ แรง N มันจะเท่ากับ mg cos เซตาก็คือ37แรงเสียดทานก็คือ มิว n ฉะนั้นแรงเสียดทานก็คือมิวไม่ทราบ n ก็คือ mg cos 37ต่อมา แรงเสียดทานก็เลยเท่ากับมิวไม่ทราบ m ตัวนี้ต้องเป็น m1 ซึ่งก็คือ1กิโลกรัม ค่า g เป็น10 cos 37ได้4ส่วน5ฉะนั้นตรงนี้ได้2ได้8กลายเป็น8มิว ต่อมา เขาบอกเคลื่อนที่ลงด้วยความเร็วคงที่ ถ้าความเร็วคงที่แสดงว่าแรงลัพธ์เป็น0ถ้าแรงลัพธ์เป็น0แรงลงก็คือ mg sin เซตา แรงที่ต้านมันก็จะมีแรงเสียดทาน แล้วก็ m2g จับลบกันแล้วต้องได้0เพราะว่าแรงลัพธ์เป็น0จากนั้น mg sin 37เราหามาแล้วก็คือ6นิวตัน แรงเสียดทานก็คือ8มิว mg 2อ่ะ m 2g ก็เป็น 4 จับเท่ากับ 0 ฉะนั้นย้าย8มิวไปด้านนั้น6ลบ4เหลือ 2 เราก็จะได้ว่ามิวมีค่าเท่ากับ2ส่วน8ลดทอนได้1ส่วน4 1ส่วน4ก็คือ 0.25 นั่นเอง ค่าสัมประสิทธิ์เสียดทานหรือค่ามิวจะไม่มีหน่วยนะลูกนะ ไม่มีหน่วย โอเค น่าจะพอเข้าใจเนาะ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อ 14 เขาบอกว่า แรงคงที่กระทำต่อวัตถุมวล บนพื้นราบไม่มีความฝืดก็คือไม่ต้องคิดแรงเสียดทาน สามารถเปลี่ยนความเร็วจาก 3 ไปเป็น 4 เดลต้า V 1 เท่ากับ4ลบ3นั่นก็คือความเร็วช่วงที่ 1 เปลี่ยนไป 1 เมตรต่อวินาที ในเวลา 1 วินาที แสดงว่า a 1จะเท่ากับเดลต้า v 1ส่วน t 1ก็คือ 1 เมตรต่อวินาที หารด้วย 1 วินาที กลายเป็น 1 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ต่อมาถามว่าถ้าใช้แรงขนาดเดียวกัน ผลักวัตถุก้อนนี้แสดงว่าตัวนี้เป็น m2 ตัวแรกเป็น m1 ความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ในเวลา 1 วิ โจทย์ถามหาเดลต้า v อ่ะ วิธีการ F1 เท่ากับ F2 จาก F เท่ากับ ma ดังนั้นก็จะได้เป็น m1 a1 เท่ากับ m2 a2 m1 เป็น 80 a1 เป็น 1 m2 ก็คือ 50 a2 ไม่ทราบ จากนั้นเรานำ0ตัด0ย้าย 8 ย้าย 5 ไปหาร 8 ก็เลยตอบ 1.6 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง นี่คือความเร่ง ทีนี้เขาบอกในเวลา 1 วิ ซึ่งก็จะได้ว่า A ของเราเป็น8ส่วน5คือ 1.6 แทน t ด้วย 1 วินาที ได้ความเร่ง 1.6 ดังนั้นเดลต้า v 2ก็เลยตอบ 1.6 นั่นเอง โอเคนะลูกน่าจะพอเข้าใจเนาะ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลย อ่ะ ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วกัน เขาบอกกล่อง2ใบมีมวลตามลำดับวางซ้อนกัน บนพื้นราบลื่นไร้ความเสียดทานแสดงว่าข้างล่าง พื้นล่าง ไม่คิดแรงเสียดทาน ทีนี้ ถ้าออกแรง F ใหญ่กระทำต่อกล่อง M ทำให้กล่องทั้งสองเคลื่อนที่ไปทางขวา ด้วยความเร่ง A ถ้า F เล็กเป็นแรงเสียดทานสูงสุด ที่มีได้ระหว่าง ผิวสัมผัสกับกล่องทั้งสอง แสดงว่าตรงนี้เป็นแรงเสียดทานสถิตลูก เพราะว่าวัตถุทั้งสองไม่ได้เคลื่อนที่ออกจากกัน ไม่ได้เคลื่อนที่บนกันและกัน ดังนั้นตีความว่าไม่เคลื่อนที่ คำว่าไม่เคลื่อนที่คือเทียบแค่ M2 กับ M1 นะลูกนะ ไม่ใช่เทียบกับพื้นล่างนะ โอเค อันนี้จะมีค่าเท่ากับ mu sn เขาถามว่า F มีค่าได้มากสุดเท่าไหร่ M2 จึงจะไม่ถลาย เรามาหาความเร่งก่อน คำว่าไม่ถลาย ไม่ถลาย คือ V เท่ากัน A เท่ากัน ถือเป็นวัตถุเดียวกัน ทีนี้แรงที่ทำให้ก้อนบนเคลื่อนที่ลูก เดี๋ยวเรามาดูแรงที่เกิดกับก้อนบนก่อน อันดับแรกเลยโลกดูดมันลงก็คือ M2G นอกจากนี้ก็จะยังมีแรงที่พื้นดันวัตถุนี้ขึ้น ก็คือแรง N ดังนั้นถ้าดูจากรูปและ N จะเท่ากับ M2G แรงเสียดทานก็จะเป็นอะไรลูก มิว N แรงเสียดทานก็เลยมีค่าเท่ากับ มิวคูณ M2G แต่ในช้อยมันไม่ได้ติดตัวมิว มันติดตัว F เลยลูก ดังนั้นเราก็มามองว่าแรงที่ทำให้วัตถุก้อนบนเคลื่อนที่ไปกับก้อนล่างได้ก็คือ แรงเสียดทานซิกมา F เท่ากับ ma แรงเสียดทานเท่ากับ มวลที่เราสนใจก็คือ m2 คูณความเร่ง a ดังนั้นความเร่งของเราก็เลยมีค่าเท่าไหร่นั่นเอง เอาแรงเสียดทานหารด้วย m2 นี่คือความเร่ง พอได้ความเร่งมาแล้วเขาถามว่าแรง F ใหญ่มีค่ามากสุดเท่าไหร่ A เท่ากัน A1 เท่ากับ A2 เราไปคิดที่ ก้อนข้างล่างก็คือ M2 ลูก ไปโทษที M1 คิด M1 เราก็ซิกมา F เท่ากับ ma ก้อนนี้ ผลักด้วยแรง F มวลที่สนใจคือ M1 ความเร่งที่หาออกมาก็คือ F มวลเคลื่อนที่2ก้อน โทษทีลูก มวลเคลื่อนที่2ก้อน A ก็คือที่เราหามาก่อนหน้านี้ A ก็จะเท่ากับ F ส่วน M2 ทีนี้ เรามาดูว่า ข้อนี้ ก็คือข้อไหนนั่นเอง ตอบข้อ4เห็นไหมลูกตอบข้อ4โอเค น่าจะพอเข้าใจเนาะ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเรา ใครชอบวิธีการสอนของครู วิธีการอธิบายของครูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ครูแหม่มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของครู สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ